12 เทรนด์มาแรงในปี 2024 ที่คนทำธุรกิจไม่ควรมองข้าม โควิด-19 คลี่คลาย กิจกรรมทางเศรษฐกิจและผู้คนกลับมาใช้ชีวิตนอกบ้านตามปกติแล้ว แต่ความท้าทายไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านเศรษฐกิจ เงินเฟ้อ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอย่างรวดเร็วและรุนแรง และปัญหาหนี้ครัวเรือนสูงขึ้น อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางความท้าทายดังกล่าว ยังคงมีปัจจัยบวกที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจทั้งในระดับโลกและในไทย เช่น เศรษฐกิจดิจิทัล ที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผู้คนทั่วโลกหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนมากขึ้น ถือว่าเป็นปีแห่ง AI จากการที่บริษัทเทคโนโลยีต่างแข่งขันกันพัฒนา AI รวมทั้งการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้า และการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับปี 2024 เทรนด์ที่นักการตลาด แบรนด์ หรือธุรกิจสามารถนำไปปรับใช้ในการวางแผนกลยุทธ์องค์กร การพัฒนาสินค้า หรือบริการใหม่ได้อย่างเข้าใจ insight ความต้องการของผู้บริโภค และบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ได้แก่ 1. การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสนับสนุนชุมชนท้องถิ่น 2. การเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัล การเพิ่มขึ้นและการพัฒนาของเทคโนโลยี และการมีส่วนร่วมของแพลตฟอร์ม ที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ 3. ประชากรสูงวัยเพิ่มขึ้น อายุเฉลี่ยที่สูงขึ้นของประชากร ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบและความต้องการใหม่ๆ 4. การเปลี่ยนแปลงของสังคมเมืองทางดิจิทัล การบูรณาการและการปรับใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อยกระดับคนเมือง บริการ และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ 5. งานฝีมือและช่างฝีมือในตลาดท้องถิ่น งานฝีมือ สินค้าทำมือ และงานจากช่างฝีมือในตลาดท้องถิ่น มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น 6. เทคโนโลยีสื่อสารทางการแพทย์ การพัฒนาและนำมาใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ดิจิทัล และโทรคมนาคม สำหรับการบริการด้านสุขภาพจากระยะไกล 7. เกษตรกรรมในเมืองและการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน การนำหลักปฏิบัติด้านการเกษตรมาปรับใช้ในพื้นที่เขตเมือง และการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ไปสู่ความยั่งยืน 8. การเพิ่มขึ้นของนักเดินทางตามแหล่งท้องถิ่น ความต้องการของการเดินทางเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้น กว่าการเดินทางระหว่างประเทศ 9. การผสมผสานทางวัฒนธรรม เกิดการรวมและการผสมผสานของจุดเด่นต่างๆ ของแต่ละวัฒนธรรม เช่น ร้านอาหาร ศิลปะ และประเพณี 10. การให้ความสำคัญทางสุขภาพจิต ผู้คนเกิดการรับรู้ถึงความสำคัญและปัญหาด้านสุขภาพจิต รวมไปถึงแนวทางการรักษาอย่างกว้างขวางขึ้น 11. สภาพแวดล้อมการทำงานแบบไฮบริด เกิดการทำงานที่ผสมผสานระหว่างการทำงานจากระยะไกล และทำงานในสถานที่ทำงาน และ 12. การใช้ AI ในการสื่อสารทางการตลาด เกิดการใช้ AI ในการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารทางการตลาด ทั้งหมดนี้คือ 12 เทรนด์มาแรงในปี 2024 ที่คนทำธุรกิจไม่ควรมองข้าม พบกับเราใหม่ในรายการ Eastern LMI Station ในตอนต่อไป และยังมีรายการอื่น ๆ ที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ เพื่อรับชมรายการ Eastern LMI Station และรายการอื่น ๆ ทางช่อง ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ